สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูเปิ้ลคนเก่าครูศิลปะคนเดิมกับกิจกรรมสอนศิลป์กับครูเปิ้ล ครับ วันนี้ครูเปิ้ลจะพาเด็กๆไปสร้างสรรค์งานศิลปะนะครับจากใบไม้นะครับดูสิใบไม้ที่มือครูเปิ้ลเนี่ยนะครับมันจะสามารถสร้างงานศิลปะได้อย่างไรนะครับไปสร้างสรรค์งานศิลปะจากใบไม้พร้อมกับครูเปิ้ลกันเลยครับ
วัสดุอุปกรณ์คือใบไม้ขนาดต่างๆ สีไม้ สีเมจิก และดินสอ เริ่มต้นด้วยการออกแบบจัดวางใบไม้ตามรูปแบบที่เราต้องการ จากนั้นใช้กาวทาลงบนใบไม้และติดลงบนกระดาษตามที่ได้ออกแบบไว้ หลังจากนั้นให้เด็กๆใช้ดินสอร่างภาพให้เกิดเป็นภาพตามจินตนาการของเด็กๆ ในคลิปนี้ครูเปิ้ลจะจินตนาการ ใบไม้ให้เกิดเป็นภาพปลาซึ่งอยู่ใต้ท้องทะเล ต่อมาให้เด็กๆใช้สีเมจิกตัดเส้นดินสอเพื่อให้เกิดเป็นเส้นที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็วาดองค์ประกอบต่างๆเพื่อให้เกิดเป็นภาพใต้ท้องทะเลที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สุดท้ายให้เด็กๆใช้สีไม้ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะครับ ก็จะได้ผลงานศิลปะ ที่เกิดจากการสร้างสรรค์จากใบไม้ขนาดต่างๆจนเกิดเป็นภาพที่สวยงามตามต้องการ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆเด็กๆคงจะมีผลงานสวยๆกันทุกคนก็อย่าลืมส่งผลงานสวยๆนั้นมาให้ครูเปิ้ลได้ชื่นชมใต้ช่องข้อความนี้เลยนะครับท้ายที่สุดนี้ครูเปิ้ล ก็ขอให้เด็กๆทุกคนได้ดูแลตัวเองด้วยการ สวมแมส ล้างมือเว้นระยะห่างอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ครูเปิ้ล ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าครูเปิ้ลจะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อะไรมาให้เด็กๆได้ลองทำกันนั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย